หลังกดสิวแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นรอยกดสิวเต็มไปหมด หลายคนมีปัญหาเรื่องของสิวอักเสบหลังกดสิวใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆในการช่วยป้องกันไม่ให้เกิดสิวอักเสบหลังกดสิวกันค่ะ หมอแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง สวัสดีค่ะ ให้คำแนะนำในเรื่องของการเลือกใช้สกินแคร์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆในการ ดูแลความสวยทุกเรื่องเกี่ยวกับหน้าปรึกษาหมออุ่มนะคะก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เรากดสิวแล้วมีสิวอักเสบนะคะก็สามารถเกิดจาก2สาเหตุหลักๆนะคะสาเหตุแรกเนี่ยก็เรายังไม่โทษตัวเองนะเราโทษคนอื่นก่อนก็คือ คนกดเนี่ยกดสิวออกไปไม่หมดนะคะก็คือยังมีเศษซากเหลืออยู่ หัวสิวเนี่ยคือมันประกอบด้วยเคอราตินนะคะเคอราตินเนี่ยถือว่าเป็น foreign body หรือว่าสิ่งแปลกปลอมกับผิวของเรา ถ้าสมมติว่าเรากดออกไปแล้วแต่ไม่หมดเนี่ยมันก็จะเกิด reaction ขึ้นมานะคะทำให้เกิดสิวอักเสบได้ กับกรณีที่2เนี่ยก็คือตอนที่เรากดสิวเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นแผลนึกออกใช่ไหมคะเป็นแผลเล็กๆเล็กๆแบบนี้แล้วเราเองเนี่ยอาจจะผิดพลาดในการดูแลแล้วไปทำให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มเติมให้เกิดเป็นหนองขึ้นมานะคะซึ่งในกรณีที่2เนี่ยน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าเชื้อที่ติดเชื้อซ้ำซ้อนเนี่ยมันจะไม่ใช่เชื้อ P. acne ละมันจะเป็นตระกูล Staph aureus นะคะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่สามารถทำให้เกิดปัญหาเรื่องของรอยสิวแล้วก็หลุมสิวได้ดังนั้นเนี่ย ต้องป้องกันนะคะ ง่ายๆเลยนะคะมาบอกง่ายๆเลยก็คือการใช้พวกโลชั่นที่เป็นตัว ยาปฏิชีวนะนะคะในการรักษาสิวก็จะเป็นพวกคลินดาไมซินโลชั่นอะไรแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นของเทอร่าคลินิกง่ายมากเนาะก็คือพอเรากดสิวเสร็จเนี่ยหลายๆที่เขาก็จะมีทายาอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยแต่พอเราถึงบ้านเราจะต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะ ล้างหน้าอะไรให้เรียบร้อยซับหน้าให้สะอาดนะคะแล้วเราก็นี่เลย แต่ดิวเพิ่งกดเมื่อเช้านะ <laughs> แล้วก็แบบไหนๆก็ไหนๆละขออนุญาตมาสอนนิดนึงก็เนี่ยค่ะง่ายๆนะคะทาค่ะเป็นหยดๆทาเลยค่ะไปบริเวณที่แบบว่าเราเพิ่งกดสิวไปนะคะมันก็จะเป็นการฆ่าเชื้อไม่ให้เกิดการติดเชื้อซ้ำซ้อนอะไรเงี้ยแล้วก็ลดปริมาณ P. acne ที่แบบ ที่เป็นตัวร้ายเนาะทำให้เกิดสิว ได้ด้วยนะคะนิวก็แบบเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีเดินทางไปกรีซดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องเคลียร์สิวตัวเองออกให้หมดก่อนนะคะนี่ก็คือต้องบอกว่าเนี่ยเทคนิคง่ายๆแค่นี้เองก็จะช่วยลดปัญหาทำให้ทุกคนเนี่ย ไม่มีสิวอักเสบหลังจากที่กดสิวแล้วค่ะอาจจะไม่ใช่ไม่มีนะแต่คือลดการเกิดได้นะคะก็อย่าลืม ทานะคะก็ลองดูค่ะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่อุ้มเอามาฝากกันเนาะ แล้วก็วันนี้ค่ะก็คืออันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะก็คือการที่ พอหลังล้างหน้าเสร็จเนี่ยเราก็จะลงยาตระกูลแบบนี้เป็นตัวแรกแล้วเราค่อยลงสกินแคร์ตัวอื่นๆตามไปนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะทริควันนี้จบ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะก็คือ ในช่วงถัดไปเนี่ยมันก็จะมาแนะนำในการที่เราอยากจะ mix and match skin care ในกรณีที่เรามี skin care เยอะแยะมากมายไปโดนป้ายยาโน่นทีนี่ทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะ match ยังไงเนาะ ขออนุญาตทักทายทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณซีซี่คุณโพก้านะคะคุณตาลหรือเปล่าคะคุณ KP ไม่ค่อยมีสิวแต่โดนกดสีน้ำ <laughs> แต่โดนกดทีน้ำตาไหลตลอดใช่อุ่มก็เพิ่งน้ำตาไหลแล้วก็หน้าตาเพิ่งดูได้แล้วก็ยังเหลือรอยเนี่ยนะคะก็เลยแบบมา ให้คำแนะนำอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องธรรมดาใครที่อยากไปเที่ยวเนาะแล้วก็ไม่มีสิวอักเสบเกิดขึ้นก็กรุณาเคลียร์สิวก่อนไปสักประมาณอย่างน้อย1สัปดาห์ผมว่าประมาณ1สัปดาห์กำลังดี ก็คือเคลียร์สิวเรียบร้อยหน้าฉันแบบไม่มีสิวอุดตันไปเป็นระเบิดเวลาแถวโน้นก็จะได้ไม่เดือดร้อนถ้าเกิดมีสิวอักเสบที่เกิดขึ้นตอนที่เราไปเที่ยวนะคะ ก็ประมาณนี้ถ้าใครสนใจ ตัวนี้หรอก็สามารถ inbox มาได้นะคะ แต่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะร้านขายยาก็มีนะคะ และกี่วันถึงทากันแดดและแต่งหน้าได้ปกติโอ้ สามารถได้เลยค่ะเนี่ยวันนี้อุ้มก็เลยมา mix and match แบบสกินแคร์ให้เนาะก็มีหลายตัวมากอันนี้เนี่ยวิชชี่ผมก็ทำคอนเทนต์ให้เขานะคะซึ่งเดี๋ยวจะมารีวิวอธิบายลึกๆในแบบ ใน โพสต์นะแล้วก็มีเรตินอยด์มี whitening ใช่ไหมคะมีวิตามินซีแล้วก็มีกันแดดอัลตราซันด้วยนะคะอ่ะเอาเป็นว่าอันนี้เนี่ยคือเดี๋ยวก็จะมาแนะนำเนาะว่าควรจะทำอะไรยังไงหลังกดสิวนะคะ แอบนอกเรื่องนิดนึงค่ะคุณหมอถังทำเลเซอร์ทา dark spot ได้ไหมคะของโอลิเวียได้เลยค่ะควรทาด้วยเนาะก่อนไปทำเลเซอร์ก็ควรทา อ่ะเอาเป็นว่าเราก็จะมา mix and match skin care นะคะ หลังกดสิวเนี่ยเราสามารถทาสกินแคร์ได้บ้างคำตอบนะคะคือทาได้หมดแต่เราต้องแบบเข้าใจนิดนึงบางอย่างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเพิ่งกดสิวใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของครีมกันแดดอาจจะต้องหลีกเลี่ยงครีมกันแดดไปก่อนสักอย่างน้อยสักประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะคะเพราะว่า ครีมกันแดดเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าเป็นในรุ่นที่เป็น มีพวกไทเทเนียมไดออกไซด์หรืออะไรพวกนี้ค่ะมันก็จะตกเข้าไปในแผลเปิดของเราแล้วก็พอตกเข้าไปในแผลเปิดของเราแล้วเนี่ยการหายของแผลเนี่ยมันก็จะช้าลงนิดนึงนะคะ ก็ขออนุญาต เริ่มทาเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะวันนี้เนี่ยอุ๋มก็แบบเลือกตัว วิชชี่นะคะ Mineral 89 แล้วก็ Mineral 89 Probiotic Fraction มาใช้ด้วยเนาะเพราะว่าน้ำแร่วิชชี่เนี่ยเดี๋ยวจะได้อ่านรีวิวนะคะ <laughs> น้ำแร่วิชชี่มีคุณสมบัติอันนึงที่สำคัญในเรื่องของ wound healing เนี่ยเราเป็นแผลใช่ไหมคะหลังกดสิว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกใช้สกินแคร์ที่มีฤทธิ์ในการช่วยเรื่องของ wound healing ก็จะดี แล้วก็หลีกเลี่ยงตัวที่อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ อย่างเช่น เย็นนี้เราเพิ่งกดสิวไปกลับบ้านไปเนี่ย เราจะไปใช้ renewing drop ของดร. โอลิเวียได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ การใช้ Renewing Drop ของดร.ลีเวียเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการแบบ แสบซ่านขึ้นมาทันทีนะคะ เพราะว่ามันเป็น AHA แล้วก็ BHA ใช่ไหมคะ เป็น glycolic acid แล้วก็ salicylic acid ก็จะทำให้แสบ มันก็เหมือนเป็นแผลเนาะ แล้วก็ไปลาดกดอะ แผลมันก็จะทำให้อาจจะทำให้หายยากขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแบบ keep in mind ว่าใช้ไม่ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งวิตามินซีเองก็ตามเนาะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเป็นกรณีแบบนี้คือเพิ่งกดสิวเสร็จใหม่ๆ หรือใครเพิ่งกดสิวเสร็จใหม่ๆ ภายใน 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนะคะ แนะนำให้ใช้สกินแคร์ที่ไม่มีการระคายเคือง ในที่นี้เนี่ยผมก็จะเลือกใช้แค่นี้เลย 3 ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ หลังจากที่เรากดสิวเสร็จใหม่ๆ 2 ตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยปรับผิวให้ความชุ่มชื้น มี hyaluronic acid แล้วก็ได้รับพวกแร่ธาตุต่างๆ ที่มีอยู่ในน้ำแร่นะคะของวิชชี่เขา แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น probiotic fraction ที่ก็จะช่วยปรับสมดุลผิวอะไรอย่างนี้นะคะ ตัว probiotic fraction เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ช่วยเรื่องของ microbiome บนผิวได้ช่วย seb derm ได้นะคะอุมามีโอกาสทำวิจัยร่วมกันกับวิชชี่นะคะ ก็พบว่าดีมากสำหรับ seb derm ไม่คิดว่ามันจะดีแต่มันดีค่ะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นมอยส์เจอไรเซอร์อันนี้หลังกดสิวใหม่ๆเนี่ยอุมาจะแนะนำแค่นี้เลย active อื่นๆที่อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองอย่างเช่น วิตามินซีนะคะ ตัว วิตามินซีใดๆ หรือว่าเป็น Neorentin ที่เป็น whitening ที่มี retinoid อะไรเงี้ย ก็อาจจะ skip ข้ามไป แต่วันนี้เนี่ยก็จะมาเล่าลำดับแล้วกันเนาะเผื่อใครที่แบบไม่ได้กดสิว แล้วมีสกินแคร์ที่มีลักษณะคล้ายกันนะคะ จะได้มา mix and match ลำดับกันได้ถูกต้องนะคะ อ่ะ เริ่มเลย ตัวนี้เนี่ย Mineral 89 ตัวนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นเจลใสๆเลยนะคะเดี๋ยวมาให้ดูเนี่ย เป็นเจลน้ำเลยอะ่ะ ซึ่งก็จะช่วยเป็นเหมือนแบบ pre-serum นะคะ ทา จะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีซิลิโคน ไม่มีฟีนอกซีเอทานอล จริงๆแล้วแบรนด์วิชชี่เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบดีมากๆนะคะ คือแบบปราศจากโน่นนี่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ดีไซน์มาแบบดีมากๆ ไม่มี น้ำหอมอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้คือซึมเร็วเสร็จแหละ ต่อมา Vichy Probiotic Fraction อันนี้เนี่ยก็คือใครที่อยากปรับสมดุลผิว microbiome โอเค ก็สามารถใช้ได้นะคะ ทาทั่วหน้าเลยนี่ คือแบบ อุ๋มก็ทาริมฝีปากด้วยนะ ไม่ต้องตกใจ รอบดวงตาก็ทานะคะ คือมันทาได้หมดนะ จริงๆ สกินแคร์ส่วนใหญ่เนี่ย สามารถทารอบดวงตาได้ ยกเว้นตัวที่มีแอลกอฮอล์ เพราะว่าถ้ามีแอลกอฮอล์มาทาแบบแสบตาแน่นอนนะคะ แต่ก็เนาะ แฟนเพจทุกคนก็น่าจะแบบหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์อยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะ ซึมเสร็จหมดแล้ว <laughs> อันนี้คือ2ตัวแรกมันจะแบบซึมเป็นน้ำเลย แล้วถ้าสมมติว่าเป็นผิวปกติไม่ใช่หลังกดสิวนะคะ ผมก็อาจจะเลือกใช้ตัววิตามินซีด้วย แล้วก็ทาเป็นนีโอเรนตินด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือ ไม่แนะนำนะ แต่อันนี้คือเป็นการ live show ให้ดู ดังนั้นเนี่ยผมก็จะทาให้ดู ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ถ้าสมมติว่า 4 5 6 7 คืออันเนี้ยอุ่มเพิ่งกดเองนะ สักชั่วโมงหนึ่งอุ่มคิดว่าถ้าทาปุ๊บเนี่ยพวกนี้มันจะแดงขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรทาให้ดู คือขอแค่ 6-8 ชั่วโมงก็พอนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยวิตามินซีทาได้เลย เพราะวิตามินซีก็ช่วยเรื่อง wound healing อยู่ดี นี่ฟึบ ก็ไม่แสบเท่าไหร่ฮะ นี่โอ้เริ่มแสบแล้ว นี่นะคะ ก็รอบดวงตาก็ได้นะคะ ก็ระวังเข้าตานะคะ เพราะวิตามินซีเนี่ยเป็นกรดเนาะ จะได้ไม่ต้อง F eye cream ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า ใช้ eye cream นะคะ แบบนี้ได้หมด และนี้เนี่ยคือคอด้วย เดี๋ยวคอจะแก่ คืออันนี้เนี่ยเป็นอันที่แบบอยากจะเน้นทุกคนเลยนะ 5 6 ได้ไหม6 ก็คือ เนื่องจากว่าอุ๋มก็เป็นหมอที่แบบดูแลเรื่องความสวยความงามด้วยใช่ไหมคะ เวลาคนไข้มาแก้คอเหี่ยวเนี่ย ยากมากเลยนะ <laughs> ยากมากแล้วก็ แพงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองเริ่มดูแลตั้งแต่วันนี้ไปนะคะ นี่ ทาไปเลยวิตามินซี แล้วก็อย่าลืมทาคอด้านหลังด้วยนะคะ เพราะจริงๆแล้วคอด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่แบบว่าเราอะโดนแดดโดยที่เราไม่รู้ตัว โดยเฉพาะใครที่แบบมัดผมขึ้นหรือว่าคุณผู้ชายเนาะ ประมาณนี้ถ้าเป็นไปได้ก็แบบหน้าอกด้วยก็จะดีมาก หลังมือนิดหน่อย <laughs> วิตซีตัวนี้ซื้อตามคุณหมอดีจริงค่ะ ผิวใสขึ้น ดี ดีถึงได้เลือกใช้นะคะ แล้วก็อยู่ในเพจของเราด้วย ใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยก็สามารถทัก inbox ไปได้นะคะ แต่ว่าวิชชี่เนี่ยก็ไปซื้อกับทางแบรนด์ของเขาเนาะ มีแบบ Shopee Lazada อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย อุ้ยก็ไม่ค่อยแดงนะ ไม่ได้แสบขนาดนั้น โอ้ ดี <laughs> แล้วก็ Neorentin ก็คือตัวนี้จริงๆแล้วสามารถใช้ได้เช้าเย็นเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครเป็นฝ้าเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าใช้ Alpha Bright ตอนเช้า แล้วก็ Mela Bright ตอนเย็น ก็จะได้ประโยชน์ของ Whitening ที่แตกต่างกัน แล้วก็ตัว Mela Bright เนี่ยมีซิสตามีน ซึ่งมันเป็น Whitening ที่ค่อนข้างเก่งนะ ก็อาจจะทำให้แบบฝ้าจางลงได้ดี Anyway Neorentin ก็จะเป็น retinoid กลุ่มพวก retinol นะคะ ที่อยู่ใน sphere แล้วก็มี whitening ด้วย ตัวนี้เนี่ยต้องระวังระคายเคือง มีทำให้ผิวแห้งได้นะคะ ถ้าใช้แล้วแบบระคายเคืองผิวแห้ง ให้รู้ไว้เลยว่า กำลังเสี่ยงฝ้าดำขึ้นอยู่นะ อันนี้ต้องระวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะใช้ครั้งละ1กดอย่างนี้ จันทร์พุธศุกร์อะไรเงี้ยก่อนนะคะ ถ้าใครมีผลิตภัณฑ์ดร. โอลิเวียเนี่ยก็ให้ใช้สลับกันกับตัว Renew วันไหนใช้ Renew ก็งด Neorentin วันไหนใช้ Neorentin ก็งด Renew นะคะ เพื่อที่จะได้แบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ หน้าแห้งเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็อุ่มก็จะขออนุญาตทาเน้น บริเวณที่แบบเป็นฝ้ากระ ฝ้ากระเนี่ยคือ ก็ ตอนแรกมันจางมากแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ SkinCeuticals ก็ไม่สามารถ control ฝ้าอุ่มได้เข้มขึ้น แล้วก็ไปทำ Pico Laser ทดลองเครื่องนะว่าจะซื้อหรือเปล่า ก็ มันก็จางลงนิดนึง ก็ไม่รู้ว่ายังไงต่อไปกำลังดูอยู่นะคะ ประมาณนี้ โอเค ใช้ Neotone Serum ทุกคืนก่อนนอน ถ้าจะเปลี่ยนมาใช้ Renewing Drop ต้องเริ่มกี่วันคะ ก็อาจจะสลับวันกัน หรือถ้าจะหยุด Neotone Serum ไปเลยเนี่ยผมคิดว่า Renewing Drop เนี่ยใช้แบบ 5 วันต่อสัปดาห์ได้เลย เพราะว่าผิวเนี่ยค่อนข้างอดทนและ ผ่านไปได้กับNeotone Serum แล้วก็น่าจะแบบ Renewing Drop น่าจะได้เลยอ่ะ 5 วันต่อสัปดาห์ใช้จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ลองดู คุณโยสวัสดีค่ะ คุณกุณธลีสวัสดีค่ะ แล้วก็สุดท้าย โอ้ก็ไม่แสบนะ <laughs> ก็ไม่แสบนะ ที่อุ๋มอธิบายไปตอนแรกนี่คือตามทฤษฎี แต่พอใช้จริงแล้วก็โอเค หรือว่าเราแบบมีน้ำแร่วิชชี่ไปแล้วก็ไม่รู้เนอะ ก็เลยแบบว่าทำให้รู้สึกไม่ค่อยแสบกับอะไร ที่มันควรจะแสบ อันนี้ก็จะเป็น มอยเจอไรเซอร์นะคะ ก็โดยทั่วไปเนี่ย เวลาหลักการการเลือก มอยเจอไรเซอร์ของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน ตามสภาพผิว ผิวแห้งก็อาจจะเลือกเนื้อหนักหน่อย ผิวมันก็อาจจะเนื้อเบาหน่อย เป็นตระกูลที่แบบเหลวๆ เป็นน้ำ เป็น โลชั่นนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่ เพราะมันเป็น composition ของแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อจริงๆ อย่างอุ่มผิวแห้งใช่ไหมคะ ก็จะใช้ มอยเจอไรเซอร์ ก็ประมาณ 1 ข้อนิ้ว ประมาณนี้นี่แหละ เนาะ ตัววิชชี่ตัวนี้เป็นตัว มอยเจอไรเซอร์ ตัวใหม่ ซึ่งรอมันเข้าไทยมานานแสนนาน แล้วมันก็เข้ามาแล้วนะคะ ดีใจมากๆ เป็น มอยเจอไรเซอร์ ที่เขาบอกว่าจะช่วยควบคุมความชุ่มชื้นได้ถึง 72 ชั่วโมงทุกคน 72 ชั่วโมงเลย เราก็จะทาประมาณนี้นะคะ อันนี้เนี่ยน่าจะได้ทั้งหน้าและคอเลย เพราะว่าเราก็จะต้องทาคอด้วยนะคะ แล้วก็รอบดวงตาได้เหมือนเดิม คือโดยทั่วไปอะค่ะ ถ้ารอบดวงตาเราไม่ได้มีปัญหาอะไรมากอะ ก็ใช้มอยเจอไรเซอร์ธรรมดาเนี่ยแหละ ทารอบดวงตาได้เลย ริมฝีปากด้วย ได้ปกติเลยอะค่ะ แต่ถ้า ใครต้องการการดูแลเป็นพิเศษ อยากจะใช้ eye cream ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ มีคุณหมอมี whitening แนะนำไหมคะ ทดของคุณหมอไว้ในใจแล้วหนึ่งค่ะ ก็แนะนำดร.โอลิเวีย แล้วก็ตัวอื่นก็นี่ก็ได้ค่ะ Neorentin ตัวนี้ก็เป็น whitening นะเนี่ย เซรั่ม booster fluid pigment lightening ก็คือตัวนี้จะช่วยเรื่อง whitening ด้วยนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าต้องการอะไรอะถ้าต้องการระดับฝ้าจางลงก็เบอร์นี้ ถ้าต้องการแค่หน้าใสก็เป็นวิตามินซีบวก whitening คือตัวนี้ก็ได้นะคะ เรียบร้อยนี่ อุ้ยดีมากเลยอะ คือจะดูหน้าใส ถึงแม้จะมีรอยกดสิวก็ตาม รอยกดสิวและ ฝ้าอันนี้กุ้มใจจุงเบย คืออุ๋มอยากซื้อมากเลยนะพิโครู้สึกเหมือนเราได้ของเล่นใหม่ แต่ว่าก็ ถ้ามันซื้อมาแล้วมันไม่ work หรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมแพงก็แพงแบบเกือบ10 ล้าน ประมาณนี้นะคะ สิวอักเสบเมื่อกดแล้วใช้แผ่นแปะสิวดีหรือไม่คะ ใช้แผ่นแปะสิวหลังจากที่กดสิวเรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วมีข้อดีนะ คือมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะช่วยดูดซับน้ำเหลืองใช่ไหมคะ อันที่หนึ่งนะ มันก็จะแบบไม่เยิ้มไม่อะไร อันที่สองเนี่ยในภาวะ occlusion คือทำให้ผิว คือการที่เราเอาแผ่นมาแปะอะค่ะ environment แถวนั้นเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความชุ่มชื้น แผลมันจะหายเร็วขึ้น แต่ข้อควรระวังคือถ้ามีอาการติดเชื้ออยู่แบบปริมๆ เละๆเทะๆนิดนึงอะค่ะ การที่เอาไปแปะเลยเนี่ย มีโอกาสที่มันจะทำให้การติดเชื้อแย่ลงได้ เพราะว่ามันไม่โดนอากาศอะ การที่โดนอากาศอะค่ะ มันเหมือนโดนออกซิเจน free radical อะไรเงี้ย เชื้อมันก็จะแบบบางตัวมันก็จะอยู่ไม่ได้ ก็ถ้าเกิดจะใช้ก็แนะนำให้ทาอย่างเงี้ยค่ะ ตัวโลชั่นฆ่าเชื้อสิวแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยแปะแผ่นแปะสิวก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้ววันนี้ อุ้มเพิ่งกดสิวนะ ก็อาจจะขออนุญาตข้ามครีมกันแดดไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ตอนนี้ Face Fluid ของ Ultra Sun ก็ มาเป็นลูกรักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อแล้วกัน แต่ตอนนี้ต้องข้ามครีมกัน ก็ไม่อยากข้ามนะ เดี๋ยวขอทา นี่ให้ดูเนื้อ คือเกลี่ยง่าย ใครที่แบบว่าเคยมีปัญหารู้สึกว่า Ultra Sun ทายาก ตัวนี้คือทาง่ายเลย แต่เราก็ขอแปะไอ้ เม็ดดำๆเรานิดนึงอะ นิดนึงนะ <laughs> ขอแปะมันนิดนึงอะ มันแบบว่า เดี๋ยวต้องตั้งต้นดูแลมันใหม่หลังจากที่ทดลองโน่นนี่จนเสร็จสรรพแล้ว ประมาณนี้ ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีทริคอีกอันนึงที่จะมาฝากทุกคนนะคะ ก็คืออุ๋มอะปกติทุกคนก็จะทราบว่าอุ๋มจะใช้ อะไรนะ ตาข่าย แปะตาสองชั้น อุ๋มก็ค้นพบว่าการที่เราใช้ mineral 89 ตัวเนี้ยค่ะ แทนน้ำเปล่า มันทำให้เวลาที่เราแบบ ขออนุญาตนะผม การที่เราใช้ mineral 89 ตัวนี้แทนน้ำเปล่านะคะ แล้วก็มาแปะสติกเกอร์อันเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นตาข่ายติดตาสองชั้นแบบมีกาวในตัวนะคะ ทำให้เวลาที่เราลอกออกอ่ะ มันไม่ค่อยเจ็บแล้วก็ไม่ระคายเคือง คือดีงามมากๆ แล้วก็เราก็กดมา1กดแบบนี้นะคะ เราก็ เนี่ยใช้สติกเกอร์ ก็คือใช้เหมือนปกติเลย เหมือนกับที่เราใช้ น้ำเปล่าเลยทุกคน แถมดีด้วยเนี่ย น้ำมันไม่ไปไหน ไม่กลิ้งไปกลิ้งมา เนี่ยอย่างนี้เลย เนี่ย ก็คือ ง่ายๆแล้วก็แปะเลย ดีงามมากๆ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างมันก็จะเหมือนกันหมดค่ะ ก็คือแปะได้แบบนี้ ดีงาม ดีตอนลอกออกด้วย มัน รู้สึกว่า คือ ระคายเคืองน้อยลงค่ะ นี่แบบนี้ แล้วก็ แปะอีกข้างหนึ่ง เสร็จ ก็มีตาสองชั้นเรียบร้อยแล้ว นี่ อ้าว ข้างนี้ดูแปลกๆ สักครู่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นลำดับการ mix and match skin care นะคะ เผื่อว่าแบบใครมียี่ห้ออื่นๆเนาะ ก็สามารถใช้ได้ประมาณนี้เลย เรียบร้อย ทากันแดดอะไรคะ มาไม่ทัน โอ้ กันแดดวันนี้ที่ตั้งใจคือตัวนี้ค่ะ Ultra Sun Face Fluid นะคะ ตัวใหม่ที่เขาเพิ่ง launch เลย แล้วก็มีในเพจของเราด้วยนะคะ เกลี่ยง่ายแบบ ขาวขึ้นนิดหน่อย แต่ไม่วอก ไม่วอก ไม่ฟ้า ไม่บลู ไม่เขียว ลองดูนะคะ คือ ตัวเนี้ยที่ออกใหม่ของเขาเนี่ยข้อดีอันดับที่1เลย คือแบบเกลี่ยง่าย ซึมเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ อันที่2เนี่ยมีความรู้สึกว่าทาเสร็จแล้วหน้าจะเนียนนวลสวย อันที่3เนี่ยคุณสมบัติของเขาคือจัดหนักจัดเต็มหมด คือทั้ง UVB ใช่ไหมคะ เป็น SPF 50 บวก UVA เนี่ยก็คือ PA 4 บวกครบ แค่นั้นไม่พอเนี่ยเขาก็มีการทดสอบแล้วว่าเขากัน UVA ได้มากถึง 95% เลยนะ ซึ่งแบบ ดีงามมาก สามารถกัน UVA ได้ถึง 95% แล้วก็มี พวกสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ectoin ช่วยปกป้องผิว ปกป้องผิวจากมลภาวะ กันอินฟราเรดกัน visible light ได้ครบทุกแสงนะคะ pollution ได้ แล้วก็มี brightening มีเป็น whitening ด้วยนะคะในตัวนี้ ก็ดีมากมาย เป็นหลอดกับเป็นอันนี้ใช่ไหมคะ คือถ้าให้เทียบตัว Photo Age กับตัว Face Fluid อะค่ะ ตัว Photo Age อะอุ้มว่ามันจะ เขาเรียกว่า มันเป็นฟิล์ม ที่แบบ แห้ง matte ไปเลย แต่ตัวเนี้ยยังให้ความชุ่มชื้นมากกว่า เดี๋ยวไว้มาทาเทียบให้ดู เดี๋ยวไว้มาทาเทียบให้ดูนะคะ วันนี้เราพูดเรื่องของแบบสิวไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค กันแดดผิวมันใช้ได้ไหม ผิวมันใช้ได้ แต่ถ้าให้เลือกให้เนี่ย คือให้ลองมากกว่า แต่ละคนถึงแม้ว่าเป็นผิวมันเนี่ย บางคนก็เขาเรียกว่า ลางเนื้อชอบลางยาจริงๆ ครีมกันแดด แต่ถ้าผิวมันแบบ ideally เลยนะคะ แล้วก็ไม่ชอบครีมกันแดดที่มี texture ใดๆ อยากให้ทาแล้วก็แห้งหาย แห้งแห้งนะ เอาแบบคนหน้าแห้งเกลียดอะ <laughs> ก็จะเป็น Heliocare Water Gel นะคะ แล้วก็ลองลงมาเนี่ยก็จะเป็น Ultra Sun Photo Age ก็ลองดูนะคะ ลองดู แต่ตัวนี้ก็คือจะมี น้ำหนักมากกว่า Ultra Sun Photo Age นะคะ เดี๋ยวไว้มาทาเปรียบเทียบให้ดูค่ะ ตัวนี้ทาไปเล่นกีฬากลางแจ้งได้ไหม ได้เลย Ultra Sun เนี่ย signature ของเขาอีกอันหนึ่งคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า lamella เทคโนโลยีคือการทาไปบนผิวนะคะ แล้วมันจะเกาะติดผิว ค่อนข้างดี เวลาผ่านไป 7 ชั่วโมงหรือ 8 ชั่วโมงจำไม่ได้นะคะ เขาก็มีการทดสอบพบว่าครีมกันแดดยังเกาะติดหน้าอยู่มากถึง 70% เลย วงเล็บ ถ้าจับต้องไม่จับน่งจับหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าจับหน้าเช็ดเหงื่อตลอดเวลาเนี่ยครีมกันแดดมันหลุดแน่นอน แต่ถ้าทาแล้วก็ไม่เช็ดอะไรเลย ใช้ชีวิตแบบธรรมดา ก็มันจะอยู่ต่อเนื่องยาวนานแบบสิ้นวันไปแล้วยังอยู่ถึง 70% ก็ค่อนข้าง happy นะคะอ่ะเรียบร้อยค่ะ วันนี้หวังว่าจะได้ความรู้กันกรุบกริบไปยามเช้านะคะ หลังกดสิว แล้วเรามาเจอกันใหม่อาจจะเป็นช่วงเย็นอ๋อใช่ใช่ใช่ขออนุญาต ให้ information เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในเรื่องของ อันแรกเลยแล้วกัน เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์โอลิเวียนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือโปรโมชั่น ในเพจของเรากับเพจดรโอลิเวียเนี่ยจะเป็นคนละอันกันนะคะ ในเพจของเราเนี่ยตั้งแต่ซื้อเซตที่ 2 เป็นต้นไปจะได้รับส่วนลด 5% นะคะ ในช่วงนี้นะเป็นโปรโมชั่นนะคะ แต่ทางดรโอลิเวียเนี่ยเขาก็จะมีสะสมแต้มอะไรอย่างเงี้ยของเขาไปเพื่อให้ได้ส่วนลด แต่เราลดให้เลย 5% หลังจากที่ซื้อเป็นเซตที่ 2 เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงคือประชาสัมพันธ์ว่าเรากำลังจะรับสมัคร 20 คนนะคะทางเพจของเรา ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดร.โอลิเวียแล้วนะคะก็คือมีการสั่งซื้ออะไรเงี้ยไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ใช้จะรับสมัครทั้งหมด 20 คนนะคะเพื่อมานัดเจอกันมีการถ่ายรูปแล้วก็อาจจะขอถ่ายวิดีโอความประทับใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ในทำนองนี้รายละเอียดจะบอกเพิ่มเติมอีกทีนึงซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยจะจัดใน ช่วงเดือนหน้านะคะแต่ถ้ายังไงมาประชาสัมพันธ์เพื่อการเตรียมตัวของทุกคนก่อนนะคะว่าแบบใครที่ซื้อผลิตภัณฑ์ดร.โอลิเวียไปแล้วแล้วก็มีความสนใจที่จะมาเจอกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เมื่อไหร่ที่เรามีไลฟ์หรือว่ามีโพสอะไรจะได้ไม่พลาดนะคะจะได้เป็น 20 คนนั้นก็วันนี้ขออนุญาตขอบคุณแล้วก็สวัสดีลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ช่วงเย็นบ๊ายบายค่ะ